สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Rcom_Smart_Tech อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาสอนการใช้งาน LED Matrix Driver Max เจ็ดสองหนึ่งเก้า ไอ ซี นะครับ ที่ใช้งานร่วมกันกับ บอร์ด Arduino Uno นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ที่จะเอามาทดสอบวันนี้ก็จะเป็น LED Matrix ที่มีจำนวน แปด ชุดนะครับ ตัวอย่างก็มี สี่ ชุดครับ ที่จะเอามาทดลองการใช้งานนะครับ ก็จะเป็น แปด ชุดครับ ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ มาเริ่มการต่อวงจรร่วมกับ Arduino ก่อนนะครับ นี่ครับ ก็จะใช้การสื่อสารตัว LED Matrix นะครับ กับ Arduino นะครับ จะใช้การสื่อสารแบบแค่ สาม เส้นครับ เป็นการสื่อสารแบบ เอส พี ไอ นะครับ นี่ครับ ก็จะมี ดี ไอ เอ็น แล้วก็ ซี เอส แล้วก็ ซี แอล เค นะครับ ส่วนอีกอันหนึงก็เป็นขา power นะครับ เป็นบวกลบนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเราต้องทำการเชื่อมต่อขาเข้ากันก่อนนะครับ แล้วก็จะลากไฟบวกก่อน ที่เขียนว่า วี ซี ซี นะครับ เราทำการลากไปใส่ไฟ ห้า โวลต์ของบอร์ด Arduino Uno นะครับ แล้วก็ลากสายกาวนะครับ ไปที่กาวของ Arduino แล้วก็ลากสาย ดี ไอ เอ็น ไปที่ขาที่ สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ จากนั้นก็ลากสาย ซี เอส ไปที่ขาสิบนะครับ นี่ครับ ขาสิบ แล้วก็เส้นสุดท้ายก็ ซี แอล เค ไปที่ ขาที่สิบสาม นี่ครับ มันจะเป็นการสื่อสาร กันของ เอส พี ไอ นะครับ ก็คือใช้ สายส่งสัญญาณ สามเส้นนะครับ พอเราเชื่อมต่อวงจร ระหว่าง แอล ซี ดี dot matrix กับบอร์ด Arduino เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นการ เขียนโปรแกรมแล้วก็อัปโหลดเพื่อไป แสดงผลที่ จอ แอล อี ดี dot matrix นะครับ นะครับ ก็ให้ ดึง Library จะใช้ Library สามตัวนะครับ ในการ ควบคุมจอ แอล ซี ดี ตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็ นี่ครับก็จะเป็น Library สามตัวนะครับ ก็จะเป็น Library ของ เอส พี ไอ นะครับ แล้วก็ ส่วน Library สองตัวนี้ก็จะเป็นของ ตัวจอ แอล อี ดี dot matrix ครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนะครับ ลิงก์ ใช้ที่ที่ใช้ในการดาวน์โหลด Library ตัวนี้นะครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จ มันก็จะ ได้ ไฟล์ Library มา เป็นไฟล์ Library นะครับ เป็นไฟล์ Library นี่ครับ นี่สองตัวนี้ ให้เรา เลือกสองตัวนี้นะครับ แล้วก็ Copy ไปวางใน ตัว Library เรียกเรียกใช้ Library ของ Arduino นะครับ โดยไปที่ My Document นะครับ แล้วก็มา Arduino แล้วก็นี่ครับไฟล์ Library ของ Arduino เวลาเราเรียกใช้งานมันก็จะดึงไปจากไฟล์ตัวนี้นะครับ ให้เราวางลงในโฟลเดอร์ Library ตรงนี้นะครับ แต่นี่ผมวางไปแล้ว จากนั้นใน void setup อ๋อเดี๋ยวลืมต้องทำตัวแปรเกี่ยวกับขาก่อนนะครับ นี่ครับก็จะใช้ขาที่ สิบสอง มันจะใช้ขาที่ สิบเอ็ด สิบสอง อ๋อ ไม่ใช่ สิบเอ็ด สิบสอง มันใช้ขาที่ สิบ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสาม นะครับ เพราะมันใช้ สาม เส้น นี่ครับ ก็โครงสร้างก็มีประมาณนี้ ส่วนมากตัวโปรแกรมที่เขาเอาไว้ทดลองเซ็นเซอร์หรืออ่าโมดูลแต่ละชิ้นอ่ะก็จะมีพวกโปรแกรมทดสอบที่เป็นโปรแกรมตัวอย่างให้อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถศึกษาทางเว็บไซต์ของร้านที่ซื้อมาได้เลยนะครับ ก็จะมีตัวอย่างการเขียนโปรแกรมควบคุมมาให้เรียบร้อยนะครับ ก็เราก็เอามาดัดแปลงแล้วก็นำมาใช้เองนะครับ ตัวแปร message ตัวนี้ก็ที่เราจะนำไปใช้แสดงผลนะครับ ตอนนี้ ถ้าสมมติว่าเราแก้เป็นคำอื่นที่ยาวๆก็ได้ เอาเป็น test Arduino Uno R สาม อย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็ตรงใน void setup ก็จะมีการเรียกใช้ อ่า เนี่ยครับ เดี๋ยวจะเอาตัวอย่างโค้ดมาเลย นี่ครับ ใน void setup ก็จะเรียกคำสั่งแค่นี้ แล้วก็ต่อไป ก็จะสร้างไว้ขึ้นมา อันนี้ขั้นขั้นขั้นไว้ลูปเลย นี่ อันนี้จะเป็นตัวอย่างการใช้งานนะครับ ตัวนี้ปั๊บ โอเค โปรแกรมก็จะมีประมาณนี้ ประมาณ สี่สิบ บรรทัดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Library ที่ต้องเรียกมาใช้นะครับ ที่ต้องใช้ในโปรแกรม การควบคุมนะครับ ส่วนส่วนตัวนี้ที่ที่จะ นำไปแสดงผลนะครับเป็น test อ่า test Arduino Uno R สาม นี่ อันนี้คือความเร็วในการ ในการเลื่อนนะครับ ในการเลื่อนของตัวอักษรนะครับ ถ้าสมมติว่าเราปรับลงเนี่ยมันก็จะเลื่อนเร็วขึ้น เอาสัก สิบก็ได้ จะได้เห็นความแตกต่างนะครับ ปรับความเร็ว ของการแสดงผลนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น default เป็นมาจากโค้ดตัวอย่างอยู่แล้วนะครับ เราก็ทำการ compile โปรแกรมเช็คโปรแกรมนะครับ เครื่องหมายถูก อ่าอ๋อไอ เราต้องไปเลือกบอร์ดนะครับ ตัวนี้เราใช้บอร์ด Arduino Uno อาร์ สาม นะครับ ก็เลือกเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ เป็นบอร์ด Arduino Uno ส่วน COM port ก็ มันก็จะขึ้นมาให้เองนะครับ ถ้าเราเสียบบอร์ดเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็น COM port ที่สาม แล้วก็มาเช็คโปรแกรม เสร็จแล้วก็กดอัปโหลดนะครับ ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ อันนี้มันจะเร็ว เร็วมากครับ ถ้าเราอยากให้มันช้าเราก็ลอง ลองลองปรับเล่นดูนะครับ สัก ห้าสิบเนี่ย แล้วก็อัปโหลดโปรแกรมเข้าไปใหม่ โอเค เห็นไหมครับ มันก็จะวิ่งช้าลง ตามที่เราโปรแกรมไว้ อ่าครับ เบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้นะครับ การ ควบคุม การเขียนโปรแกรม ควบคุมจอ แอล ซี ดี Matrix นะครับ โดยใช้บอร์ด Arduino Uno อาร์ สาม นะครับ เราสามารถใช้บอร์ดตัวอื่นได้ครับ แค่แบบ การ ใช้การสื่อสาร เอส พี ไอ ในการ สั่งงานของตัว จอ แอล ซี ดี Matrix ตัวนี้ครับ เราสามารถใช้ บอร์ด อี เอส พี แปดสองหก ก็ได้นะครับ หรือว่าใช้บอร์ดพวก Arduino Mega นะ Arduino Nano นี้ก็ได้ครับ แล้วแต่แบบคนจะเอาไปปรับใช้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ